ทำรูปธรรมดาให้ไม่ธรรมดาแบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยค่ะ เปิดแอป PicsArt ขึ้นมานะคะ กดไปที่บวกค่ะ แล้วเพิ่มรูปของเราขึ้นมาค่ะ เพิ่มรูปของเราขึ้นมาเสร็จแล้วให้เราไปที่ข้อความเลยค่ะ แล้วให้เราไปเขียนในสิ่งที่เราต้องการจะเขียนแล้วจัดวางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วไปที่สีค่ะ เพื่อไปเปลี่ยนสีของตัวหนังสือนะ หลังจากนั้นเปลี่ยนสีเสร็จแล้วให้เราไปที่คำว่าฟอนต์นะคะ ไปเปลี่ยนฟอนต์ก่อนค่ะ อยากให้มันห่างกว่านี้นะคะ ก็เลยมามาเลื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีแล้วให้เรามาใส่ลายเส้นนะคะ ขอบของตัวหนังสือนะคะ เลือกสีได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการสีอะไรนะคะ หลังจากเลือกสีตัวหนังสือแล้วก็ขอบตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่คำสั่งเพิ่มรูปภาพค่ะ เพิ่มรูปภาพเอารูปเดิมนั่นแหละเข้ามาอีกรอบหนึ่งค่ะ พอเอารูปเดิมเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วให้เราไปใช้คำสั่งตัดออกค่ะ ให้เราไปใช้คำสั่งตัดออกค่ะ ตัดออกแล้วไปที่คำว่าบุคคลนะคะ พอเป็นพอไปคำว่าบุคคลเขาจะตัด crop มาให้แบบนี้นะคะ ส่วนไหนที่เกินเราสามารถที่ลบในส่วนที่เราไม่เอาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาขยายขยายแบบนี้นะคะ แล้วให้เราลดความทึบค่ะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาเป็นลงมาตามที่ทุกคนต้องการเลยแม่กบอยากให้เป็นสลัวสลัวแบบนี้นะคะ ก็เอามาประมาณนี้ค่ะ แล้วไปกด Copy ข้างบนเลยค่ะ ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มคัดลอกนะคะทำสำเนาเลยค่ะทำสำเนาเสร็จลากลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้เราไปเพิ่มความทึบค่ะ ทีนี้ให้เราไปเพิ่มความทึบนะ ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แล้วให้เอารูปที่เราตัดค่ะ เอามาทับตัวข้างล่าง ให้มันเนียนที่สุดนะคะ อย่าให้มันขาดมันเกินนะคะ ปรับให้เนียนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ปรับเรียบร้อยแบบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดหัวใจเม้นแล้วก็แชร์ให้แม่กบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ